สวัสดีค่ะเพื่อนๆไม่เจอกันนานเลยคิดจุงน้องคิดจุง <laughs> วันนี้จะไปกินพายเผือกแต่เราไม่ชอบเผือกเรื่องชาวบ้านนะ <laughs> แต่เราชอบกินเผือก <laughs> เผือกเนี่ย มีคุณสมบัติ ช่วย ดูแลสุขภาพหลายอย่างนะเพื่อนๆยาวแอนเยอะ จำไม่หมด ไปหาดูที่อากูถามอากูดู <laughs> ก็ กาแฟ ก่อนทำงานปลุกสมองนิดนึง ของเพื่อนน่ะกำลังจะนอนห้ามกินนะ <laughs> เพื่อนที่นอนกลางคืนหลังบ่ายสามอย่ากินนะคะแต่ micky นี่ต้องตื่นสมองทำงานเพื่อ เรียกความจำเกี่ยวกับเนื้อเพลงทำนองเพลงอะไรทั้งหลายทั้งแหล่ ก็เลยต้องกินกาแฟหน่อยนึงก่อนทำงานเนาะ เพื่อปลุกพลังสมอง อันนี้ก็พายเผือกรองท้องเพราะว่าไม่อยากกินหนักละตอนนี้ <laughs> นี่ไม่หนักนะเนี่ยแป้ง <laughs> แอนน้ำตาล <laughs> ที่บอกให้ระวังนะ <laughs> แต่ข้าพเจ้ากินไม่เป็นไรเพราะว่ามันกินมื้อนี้ละ เดี๋ยวมันก็ใช้หมดละ6 ชั่วโมง เพื่อนๆทำได้ไหมคะกินน้ำวันละ2 ลิตรถ้าขี้เกียจนั่งนับขี้เกียจอะไรลำบากเราก็ทำให้ชีวิตมันง่ายขึ้นคือ ชั่วโมงแก้วจบเลยถ้าเป็นน้ำแร่จะดีมากเพราะผิวจะช่วยให้ผิวใสแล้วก็ช่วยให้ร่างกายเป็นด่างการกินน้ำแร่เนี่ยมีช่วยหลายอย่าง ช่วยร่างกายเป็นด่างช่วยบำรุงผิวช่วยดูแลผิวซ่อมเซลล์ผิวและสมอง ซ่อมทั้งตัวแหละถ้าเป็นน้ำแร่มันจะไป ดูแลเซลล์ต่างๆได้ง่ายขึ้น เขาถึงบอกว่ากินน้ำเป็นยาเพราะว่าน้ำเนี่ยเป็นยา ซ่อมเซลล์ต่างๆช่วยดูแล บำรุงเปลี่ยน ให้ผิวชุ่มชื้นแล้วก็ เซลล์ที่มันตายก็จะเปลี่ยนได้ง่ายขึ้นถ้ามีน้ำมากพอในร่างกายmickyถึงบอกว่าให้กินน้ำชั่วโมงละแก้วดีที่สุดน้ำเปล่านะคะพยายามงดน้ำตาลนะคะกาแฟmickyก็กินแบบกาแฟดำนะไม่ใส่น้ำตาลนะ กาแฟที่กินเพื่อ ให้มันมีคาเฟอีนเพื่อจะปลุกสมองให้ตื่น รีมายความทรงจำเกี่ยวกับ โน้ตและเนื้อเพลงในการทำงานของเราแค่นั้น วันหนึ่งก็ไม่ควรเกิน 1-2 แก้วนะคะ เมื่อกี้เติมกินตอนบ่ายแก้วนึงเมื่อกี้กินตอนนี้แก้วหนึ่งตอนบ่ายกินเพื่อซ้อมเพลง <laughs> แล้วก็ตอนนี้กินเพื่อทำงานต่ออีก4 ชั่วโมงให้มีแรงทำงานเนาะ แล้วก็กาแฟนี้มีทั้งข้อดีข้อเสียนั้นเพื่อนกาแฟเนี่ย ถ้า กินมากเกินไปมันก็จะทำให้กระดูกผุได้เหมือนกันเท่าที่ Micky ฟังมานะ แล้วก็จะทำให้ร่างกายขาดน้ำด้วยนะคะ กาแฟเนี่ยกินกาแฟเท่าไหร่กินกาแฟแก้วเท่านี้ก็ต้องกินน้ำตามให้ได้เท่านี้ไม่งั้นร่างกายจะขาดน้ำ แล้วก็มันจะไปดึงแคลเซียมในกระดูกเรามาใช้ทำให้กระดูกผุ เครื่องดื่มทุกอย่างที่มีคาเฟอีน น้ำอัดลม ทั้งหลาย <laughs> ที่เป็นสีดำๆคล้ายกาแฟเนี่ย <laughs> นะ ก็มีคาเฟอีนเหมือนกัน กินเข้าไปเท่าไหร่ก็กินน้ำเปล่าเข้าไปให้ได้เท่านั้นจะเป็นน้ำแร่ก็จะดีมาก โอเคนะเพื่อนๆแบ่งปันข้อมูลดีๆกันแล้วก็ Micky ทำแล้วได้ผลก็เลยมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ ฝากติดตามช่อง micky vocalist ด้วยนะคะ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ส่งให้เพื่อนๆได้มีความรู้ด้วยกันชะลอวัยไปด้วยกันนะ Micky 54แล้วเพื่อนๆเนี่ยชะลอมาได้แค่นี้แหละ ก็ละผลลัพธ์เป็นยังไงก็เอามาแบ่งปันกันเพื่อนๆก็มาแบ่งปันกันได้นะคะคอมเมนต์ข้างล่างว่ามีเคล็ดลับดีๆยังไงในการดูแลสุขภาพนะคะสำคัญน้ำต้องพอนอนต้องพอแล้วก็ออกกำลังกายด้วยนิดๆโอเคเดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่ แต่วันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย